รับช่องแม่เป่งล้านวิวนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่เป่งล้านวิวค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเนาะ นี่ขอใส่เอฟเฟกต์นิดนึง อู้ จะได้สวยๆ อุ้ย <laughs> อ่ะ โอเคค่ะ ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะคะ วันนี้นะคะมาคุยกันเรื่องการปลูกอีกนิดนึง ตอนนี้นะต้นฉำฉาที่สวนเนี่ยกำลังโตมากๆเลย โตเยอะแล้วด้วยนะคะเพื่อนๆ ดีใจมากๆเลยที่ต้นฉำฉาโตนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ คือ ต้นฉำฉาเนี่ยก็คือโตมากๆเลย แล้วน่าจะเป็นปีหน้าเราถึงจะได้กวาดเนาะ เพราะหลายๆคนแถวบ้านเขาจะขำๆเนาะที่เราปลูกต้นฉำฉา แต่ว่าจะบอกว่าในอนาคตอะมีดีแน่นอนค่ะนะคะ เพราะว่าต้นฉำฉาเราเนี่ยเราจะเอาไว้กวาดใบขายใช่ไหม แล้วก็เอาไว้ปลูกต้นไม้ในสวนเราเนาะ เพราะที่เราเคยพูดอะค่ะว่าเราปลูกต้นฉำฉาเนี่ยก็คือ เราซื้อเยอะมากอะ เราเวลาเราซื้อเวลาเราจะปลูกต้นไม้เราซื้อทีกระสอบห้าสิบบาทได้ครึ่งกระสอบไง ตอนนี้เราปลูกเองเราก็ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลอะไรตรงนี้อะค่ะ ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะ ใครอยากจะคุยเรื่องการปลูกก็ก็คุยได้เลยค่ะนะคะ ตอนนี้บอนสีงามมากเลย เมื่อคืนฝนตกหนักหนักมากเลยนะ เมื่อคืนนี้ที่ที่ที่สวนเนี่ย ฝนตกหนักมากค่ะเพื่อนๆ หนักจนแบบโอ้โห แทบบ้านแบบหลังคาแทบหลุดอ่ะ อืมนะคะ ใครเข้ามาทักทายกันได้นะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ยินดีต้อนรับค่ะ จริงๆแล้วช่องชื่อแม่เป่งล้านวิว แต่ว่า อ่าเราคือฟาร์มคุณแม่เป่งนั่นเลยค่ะนะคะ ใน Facebook เราก็คือฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ เราทำมาประมาณสัก คนที่ติดตามฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะรู้เนาะว่าเราทำมาประมาณเยอะนานมากแล้วนะ ตั้งแต่ปี สิบเอ็ด สองห้าห้าหนึ่งเนาะ เราก็พยายามปลูกพยายามพัฒนาสวน ประมาณสักเดือนกันยาเนี่ยเราจะเราจะขุดอ่าเขาเรียกอะไรอะคลองไส้ไก่แล้วนะคะ ก็วางแผนไว้ว่ากลับไปก็จะขุดคลองไส้ไก่แล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรต่างๆนะ เพื่อที่จะมีผลไม้เยอะๆ เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวสวนเนี่ยจะได้มีผลไม้กินด้วยนะคะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตกเยอะเนาะ ทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่ากังวลเรื่องบอนสีนะ ช่วงหน้าหน้าหน้าฝนในบอนสีเขาจะงามสะพรั่งมาก ใส่ปุ๋ยแค่อย่างเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็งามเนาะ ผสมตอนนี้อย่างวันนี้วันนี้มั้งที่เราลงไปประมาณ สิบเอ็ดโมงอ่า สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้นะเพื่อนๆใช้วิธีนั้นก็ได้ค่ะ งามมากงามสะพรั่งแตกยอดแตกหลอดแตกสะพรั่งสะพูมากเลยนะคะเพื่อนๆลองทำดูแล้วเพื่อนๆจะว้าวนะว่าวิธีนี้มันจะแบบว่าเฮ้ยมันทำให้ต้นไม้เรางามจริงๆนะคะ ใครเข้ามาก็ทักทายกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาค่ะ สามล้านท่านที่เข้ามาในตอนนี้นะคะ เขียนคุยกันได้ค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ใครปลูกอะไรกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะห้าท่าน สวัสดีเนาะ ใครที่ทำรายได้จาก YouTube อยู่เนาะ ก็นั่นแหละค่ะ ทักทายคุยกัน แล้วก็ไปสวัสดีทักทายกันเพื่อที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ช่องของเราเนี่ยทำมาตั้งแต่ปีสองห้าห้าหนึ่งแล้วล่ะค่ะ รายได้หลักของเราก็อยู่ตรงนี้แหละนะ เพราะว่าการทำสวนเนี่ยเราใช่ว่าเราจะได้เงินจากสวนเยอะเนาะ การทำสวนคือการพัฒนาสวนเราให้สวยงามให้เรามีความสุขเท่านั้น รายได้หลักๆเราก็คือตรงนี้นะคะ นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแล้วก็จากไป <laughs> ไม่เข้าทักทายฉันเลยเนาะ ทักทายมาก็ได้ไม่โกรธนะทุกคน นะ ใครเข้ามา ไม่ว่าใครเข้ามาก็ทักทายกันนะคะ เราก็คุยกันเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้หลัง เอ่อ ตอนนี้เราก็กำลังปลูกใบฉำฉา แล้วก็ปลูกไผ่อย่างที่เราบอกเนาะ แต่ว่าบอนสีเราก็ยังอยู่ ไม้ฟอกอากาศเราก็ยังอยู่เนาะ ถึงราคาเขาจะไม่ ไม่พุ่งปี๊ดพุ่งป๊าด แต่ว่าเราก็ยังดูแลเขาอยู่เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าคนรักการปลูกทุกคนจะเข้าใจเนาะ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ปลูกไปจนกว่าที่จะเต็ม ที่เต็มแล้วเราก็ยังปลูกค่ะ เราก็จะสร้างบ้านปลูกไว้บนฟ้าด้วยนะ ตอนนี้ก็คิดความคิดคือกำลังจะขุดคลองไส้ไก่ เห็นเขาบอกว่าขุดคลองไส้ไก่จะให้ให้ให้ปลายฝนต้นหนาวน้ำจะใสเราก็จะรอตรงนั้นเนาะ ใครมีใครมีประสบการณ์ด้านนั้นก็เขียนแนะนำมาก็ได้ค่ะว่าเราสมควรจะทำตอนไหน เพราะว่าเราวางแผนไว้แล้วเราจะประมาณกันยาตุลาเนี่ยเราก็น่าจะกำลังเริ่มเริ่มจะขุดนะคะ เพราะว่าเราจะขุดตอนนี้ไม่ได้เพราะเราไม่มีเวลาที่จะทำตรงนั้นเราขอปลูกต้นไม้นะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ คิดว่าเอ้ยปลูกคลองเอ่อขุดคลองไส้ไก่เนี่ยสมควรจะขุดช่วง อ่าช่วงเดือนไหนก็แนะนำมาได้ เดี๋ยวเราจะได้คิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี เพราะเราเคยดูใน YouTube หรือว่าอ่า Facebook อะค่ะเขาจะบอกว่าให้เราขุดคลองไส้ไก่ประมาณเดือนกันยาตุลาประมาณปลายฝนต้นหนาวนะคะ ตุลาประมาณนี้เราก็คิดว่าเราจะปลูกเราก็จะทำช่วงนั้นๆนะคะ ใครมีคำถามอะไรถามได้เนาะเกี่ยวกับเรื่องสร้างรายได้จากทาง YouTube แล้วก็ Facebook เราก็สามารถจะตอบได้เราก็จะตอบเนาะเพราะว่าเราก็ทำมานานก็ประสบการณ์ก็พอมีเนาะค่ะใครเข้ามาก็ทักทายกันได้เลยนะคะ ตอนนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ประมาณบ้านเราก็ประมาณสักห้าโมงสิบห้าเนาะ กินเค็มมากไป เหงือกบวม อืม ขอบคุณนะคะที่เข้ามานะคะ เขียนทักทายกันได้ จำกันยังได้หรือเปล่าเนาะสำหรับคนที่เคยเข้ามาแล้วเคยคนคนที่เคยเป็นอ่าแฟนคลับหรือ เอฟ ซี หรือว่าเป็นเพื่อนๆกันน่ะน่าจะจำจำกันได้เนาะเมื่อก่อนนี้เราจะไลฟ์สดทุกวันค่ะแบ่งแบ่งปันความรู้การสร้างรายได้แบ่งปันการปลูกที่ถนัดที่สุดก็คือการปลูกต้นไม้ปลูกบอนสีปลูกบอนสีต่างๆเนี่ยเราถนัดมากๆเลยเพราะว่าเราโอ้ปลูกมาสิบกว่าปีแล้วอะสิบสี่ สิบห้าปีนะคะตั้งแต่เริ่มบอนสีเริ่มไม่เคยดังเราก็ปลูกมาแล้วเนาะเราปลูกตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่เราเอ้ยสมัยปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่สมัยปู่ย่าตายายเราเป็นคนบ้านนอกเนาะปู่ย่าตายายเราปลูกพวกฮกหลงพวกเอ่อ เจ้ากรุงไกเซอร์อะไรเงี้ยหลังๆเนี่ยมันมีบอนสีดังๆมาเราก็เริ่มพัฒนาปลูกเริ่มหาเก็บอย่างเงี้ยที่บ้านตอนนี้บอนสีเรามีประมาณร้อยกว่าชนิดเนาะบางทีก็ไหลไปกับน้ำตอนน้ำท่วมบ้างแต่ตอนนี้เราทำโรงเรือนเนาะเราไม่ได้ทำตู้บอนสีนะแต่ก่อนเราทำตู้บอนสีแต่แต่ตอนนี้เราทำโรงเรือนยาวประมาณสัก ห้าคูณยี่สิบสามสิบเมตรนะคะกว้างมากแต่ว่าถ้าจะเอาให้มีให้ได้ดีจริงๆเราคิดว่าบอนสีที่เป็นตู้เล็กๆจะดีกว่านะตู้ใหญ่ๆเราสะเพราะเราขี้เกียจเราจะเก็บเอาไว้ดูแบบให้มันเป็นอ่าโล่งให้มันใหญ่อะค่ะเราก็เลยต้องทำตู้ใหญ่แต่ว่าในอนาคตเราคิดว่าท่ออะไรต่างๆที่เราเคยทำตู้บอนสีเล็กๆเราก็จะเก็บเราจะทำอันนั้นไว้ด้วยค่ะเพื่อว่าเวลาเขาโตแล้วเราก็จะย้ายมาตู้ใหญ่อย่างนั้นก็ดีค่ะแต่ที่ดีที่สุดก็คือบอนสีเนี่ยที่ ข้างนอกข้างนอกข้างนอกตู้จะแข็งแรงและสวยมากสวยจริงๆตอนนี้ที่สวนนะบอนสีสะพรั่งมากนอกตู้นี่แตกกันพึบพับหมดไม่รู้พันลายต่ออะไรที่เราเคยหัวยุบอะค่ะเขาเกิดขึ้นมาสวยงามมากเลยเพื่อนๆใครอยู่แถวนครสวรรค์เนาะอำเภอตากฟ้าเนี่ยหรือว่าจะไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วอยากจะแวะไปที่สวนเราก็ไปอ้อจะบอกทุกคนตอนนี้เราเปิดร้านกาแฟเล็กๆแล้วนะร้านกาแฟของเราเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะคะนะเพื่อนๆสามารถไปกดคำว่า how to plant หรือฟาร์มคุณแม่เป่งเนาะก็จะเห็นร้านกาแฟของเราเนาะจะเป็นร้านกาแฟเล็กๆน่ารักน่ารักก็คือเอาไว้ดื่มส่วนตัวเอาไว้นั่งเล่นส่วนตัวค่ะจริงๆแล้วแต่ถ้าเกิดใครอยากจะมาเที่ยวหรืออยากมานั่งดื่มกาแฟก็พกเม็ดกาแฟมาด้วยนะมาทำกาแฟกินที่ร้านเราได้นะจริงๆแล้ว เรายังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะคะว่าเออเนี่ยเปิดร้านกาแฟมานั่งขายเงี้ยเรายังไม่นะคะแต่ว่าเปิดเพื่อที่จะให้เพื่อนๆมานั่งสังสรรค์กันอยากจะมาดูวิธีการทำสวนของเราอยากจะมาชมเชยอยากจะมาเที่ยวบรรยากาศดีๆอ่าโอโซนมีอ่าอากาศบริสุทธิ์ก็มาที่สวนเราได้เพราะว่าสวนเรานี่ต้นไม้เยอะมากนะคะเราพยายามปลูกให้เต็มไปหมดเลยเราพยายามหาต้นไม้โบราณนะคะต้นไม้โบราณมาปลูกไม่ว่าถ้าเกิดอันไหนที่เราหายากแล้วเราก็จะพยายามหามาใส่ที่สวนเรานะคะ ค่ะไม่มีใครคุยกับเราเลยเนี่ยสี่มาเยอะเมื่อกี้เนี่ยก็หายไปหมดเลยขอบคุณทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะเข้ามาทักทายกันนะคะ เราพยายามจะมาพูดคุยทุกๆวันเนาะเผื่อว่าเอ่อ มันจะได้รู้จักกันแล้วก็มีอะไรจะได้แบ่งปันกันนะคะ นะคะใครอยากจะ แชร์ความรู้อะไรก็สามารถที่จะเขียนมาแชร์ความรู้กับพวกเราได้นะคะพวกเรายินดีต้อนรับทุกคนเลยมาเที่ยวนะคะหรือว่าใครอยากจะปรึกษาคุยกันเรื่องการทำรายได้จาก Facebook จาก YouTube ก็ลองคุยกันแชร์ไอเดียกันได้นะคะนะคะอุ้ยเสียงเฮลิคอปเตอร์ใครได้ยินมั่ง เฮลิคอปเตอร์ผ่านมาใครได้ยินมั่งเนี่ยได้ยินเสียงคนทำงานรอบข้าง นู่นนี่นั่นนะคะขอบคุณแปดล้านท่านที่เข้ามานะคะขอบคุณมากๆเลยที่ยังแวะเข้ามาแม้เป็นเล็กน้อยก็ตามนะคะแต่ว่าทักทายกันบ้างก็ดีนะคะ นะคะ นี่ อ้าวไม่เห็นมีใครกดหัวใจให้เราเลย ขอบคุณนะคะสามล้านท่านที่ยังอยู่กับเรานะคะแต่ก็ไม่มีใครทักเช่นเคย <laughs> อยู่ที่ไหนกันบ้างเนี่ยสวนของเราอยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็คือเราอยู่ตรงที่ตรงข้ามชัยนาทเนาะทางสายเอเชียตรงข้ามชัยนาทอะค่ะใครผ่านก็แวะมาเที่ยวสวนเราได้สวนเราสวยนะมีต้นไม้นะคะมีป่าไผ่แล้วด้วยตอนนี้ป่าไผ่เราปลูกซางมน แล้วก็ไผ่ลืมแล้งไผ่กิมซุงนะต่อไปเราอยากจะปลูกเอ่อไผ่ที่ต้นลำใหญ่ๆสักกอสองกอนะก็เรากำลังจะหาพันธุ์อยู่ยังหาไม่ได้เลยเพราะเคยติดต่อ ท่านท่านหนึ่งที่อยู่จังหวัดอุทัยธานีเขาก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาเราอยากได้พันธุ์พันธุ์ต้นใหญ่มากๆเลยบางคนก็บอกว่ามีแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวทำมาขายแต่ก็ไม่ทำให้สักทีก็เลย <sighs> เซ็งมากนะคะ อืม ออกกันไปหมดแล้วเหลือท่านหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนเลย นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายกันได้นะอยากคุยอะไรก็คุยเรื่องคุยเรื่องการปลูกอะไรเงี้ยเราถนัดเรื่องการปลูกมากนะการสร้างรายได้ก็สามารถคุยกันได้นะเพราะเราก็ทำรายได้หลักเราอยู่ตรงนี้นะคะ นะคะเพื่อนๆคนไหนเนี่ยปลูกบอนสีเนี่ยจะรู้ว่าการที่เราปลูกอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะรักเป็นพิเศษมากๆเลยขอบคุณนะคะที่ที่กดไลค์สามท่านขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณจริงๆนะคะจากหัวใจเลยค่ะเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้เราขอบคุณจริงๆนะคะทักทายกันได้เลยค่ะ เราก็อยากจะมานั่งคุยทุกวันเพื่อฝึกการพูดของเราเพราะในอนาคตเนี่ยเราอาจจะแบบว่าเป็นวิทยากรสอนคนที่สวนก็ได้นะคะเราก็พยายามจะทำตรงนั้นนะคะ หลายๆคนก็แบบว่าเออเนี่ยอยากจะปลูกแต่เอ่ออยากจะแยกบอนสีกลัวบอนสีตายไม่ต้องกลัวเลยค่ะบอนสีนะเขาขนแข็งแรงทนทานมากๆเลยไม่ต้องกลัวปลูกง่ายแล้วก็ตายยากค่ะไม้ฟอกอากาศอะไรเงี้ยเราปลูกเพื่อที่จะทำให้อากาศดีก็ได้หรือจะปลูกไว้จำหน่ายก็ได้ค่อยๆฝึกไปเนาะไม่ต้องกังวลนะอย่างที่สวนเนี่ยตอนนี้ปลูกต้นฉำฉานะคะประมาณหนึ่งไร่อะค่ะเพื่อที่จะเอาไว้กวาดใบเนาะบางคนแถวบ้านเขาก็จะหัวเราะแล้วก็ขำเราว่าทำอะไรแต่ว่าแต่การตั้งใจจริงๆของเราเนี่ยเราจะปลูกเพื่อจะเก็บใบเอาไว้ปลูกต้นไม้เราจริงๆเพราะว่าเราไปซื้อเขาค่อนข้างแพงมากๆเลยเนาะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง เอาต้นฉำฉาเนี่ยเอามาปลูกไว้เพื่อที่กวาดใบเองตอนนี้ก็เริ่มดีแล้วค่ะต้นสูงมากตอนนี้ต้นสูงมากแล้วก็ตัดตกแต่งให้ก็เป็นพุ่มแล้วใบเขาก็เริ่มหล่นนะพอใบเขาเริ่มหล่นปุ๊บเราก็จะมีใบเนาะและตามพื้นเขาก็จะสะอาดและใต้ใต้ต้นนั้นเราอาจจะทำเป็นโต๊ะที่นั่งให้คนมานั่งเล่นก็ได้นะคะ อ่าใครเข้ามาก็ทักทายกันหน่อยกดไลค์ให้หน่อยก็ได้เนาะกดจึ๊กเดียวอะ <laughs> เฮ้ยตายแล้วเนี่ยเราก็แบบว่าพยายามจะออกมานั่งคุยทุกวันมีปัญหาอะไรเพราะหลายๆคนบอกว่าทำไมไม่ไลฟ์สดเลยออกมาไลฟ์สดบ้างสิเราก็เลยพยายามที่จะออกมาไลฟ์สดมาคุยกับเพื่อนๆเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีเรื่องอะไรก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเราอาจจะมีความคิดแบบนี้เพื่อนๆอาจจะมีความคิดแบบนั้นอะไรแบบนี้ค่ะนะคะก็ช่วยๆกันนะเขาช่วยๆกันใครมีไอเดียดีๆก็มาแนะนำกันอย่างเราทำสวนถนัดทำสวนเพื่อนๆถนัดเออแบบนี้ก็มาแนะนำนะอย่างที่เราบอกเราอยากจะขุดคลองไส้ไก่อะค่ะแต่เรายังไม่ ยัง no idea เลยค่ะได้แค่ได้ไปศึกษากับคนอื่นเขาบอกว่าให้ขุดประมาณตะปลายฝนปลายฝนต้นหนาวเราก็ต้องต้องรอถึงตอนนั้นว่าถึงปลายฝนต้นหนาวแล้วเราจะขุดคลองไส้ไก่เนาะเราก็มี ความคิดที่จะเลี้ยงปลาเล็กๆน้อยๆอ่าให้มันมีความสุขเนาะแล้วก็ปลูกฝรั่งปลูกผลไม้ตอนนี้ผลไม้ที่สวนก็มีชมพู่ อาจจะมีละมุดละมุดนี่เราเลือกพันธุ์ อะไรกระสวยมาเลเพราะว่ารู้สึกว่าเขาลูกใหญ่และหวานกรอบดีก็เลยปลูกไว้หลายต้นแล้วค่ะ ออกลูกทั้งปีเนาะกระสวยมาเลเนี่ยออกลูกทั้งปีแล้วก็อร่อยด้วยหวานอร่อยด้วยเนาะใครปลูกก็จะจะรู้อะค่ะแล้วก็จะก็ยังมีมะม่วงอ่ามะม่วงอะไรมะม่วงเบาเนาะอย่างอื่นเนี่ยเรายังเราปลูกทุเรียนโอ้โหปลูกทุเรียนเนี่ยใครมีความเอ่อใครมีไอเดียปลูกทุเรียนมั่งทางสวนปลูกทุเรียนนะจะไม่โอ้จะบอกอะไรให้ทุเรียนเนี่ยลงทุนไปหลายหมื่นแล้วไม่เคยไม่เคยรอดสักทีทุเรียนของเราเสียหมดเลยอะตายหมดเลยพยายามลบเอ่อเดี๋ยวแตกใบเดี๋ยวพอแตกใบเสร็จเดี๋ยวก็ใบหายแล้วก็ตายไปเพราะไม่มีคนดูจริงๆจังๆค่ะเพราะว่าเออไม่มีคนดูใกล้ชิดแต่ถ้าเราอยู่เราคิดว่ารอดเนาะเพราะเราเคยอยู่เรารดน้ำคอยดูแลใกล้ชิดทุกวันเขาเหมือนจะรอดแต่พอเราไม่อยู่ปุ๊บทุเรียนเราก็ตุยค่ะ นะคะ อยากปลูกทุเรียนอยากปลูกมังคุดมังคุดก็ลองมาแล้วแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จค่ะเพื่อนๆเราไม่ประสบความสำเร็จกับการปลูกมังคุดกับทุเรียนเนาะแล้วก็ผลไม้ที่ต้นใหญ่ๆตอนนี้ลงอะโวคาโดไว้ประมาณสิบต้นเนี่ยก็ยังไม่ตายเนาะเป็นปีสองปีแล้วแต่ต้นไม่โตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงให้โตก็พยายามศึกษาหาความรู้เหมือนกันเนาะ ใครมีไอเดียที่จะปลูกของพวกนี้ก็แนะนำกันมาได้เนาะทางเรายังเรียนรู้อยู่กับการปลูกเนาะแต่ว่าถ้าการการสร้างรายได้จาก Facebook หรือว่า YouTube เนี่ยเราก็พอจะรู้เรื่องบ้างอุ้ยนะคะ ใครมีอะไรก็ทักทายกันได้นะวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะสาม สามคนที่กดไลค์นะแล้วก็ท่านหกล้านท่านที่ยังอยู่กับเราเนาะฝากกดไลค์ด้วยเข้ามากดไลค์ให้เราหน่อยเนาะน่าจะได้ยิ้มยิ้ม <laughs> โอเคขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเนาะวันนี้ยังไงก็ขอบคุณค่ะเพราะว่าเดี๋ยว อ่าเราก็ค่อยเจอกันใหม่เพราะวันนี้เราต้องไปธุระแล้วเดี๋ยววันหลังจะมาคุยนานๆใครมีปัญหาอะไรหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรก็สามารถที่จะมาให้กำลังใจกันได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ